ไม่ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
นี่ครับนี่ครับนี่ดูนะนัดเรา วัด
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can.
안녕하세요. 이름은 Nus Fishing 합니다. 저는 나치고 좋아해요. สวัสดีครับกับ Nus Fishing นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ บ่อรวมพลคนหน้าดินครับ มาตกปลานะครับ วันนี้มาตกปลานิลวันนี้ เราก็จะตกเป็น ตะกร้อวิ่งนะครับ เบ็ดสองดวงครับ ชิ่งยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนครับ ไปดูคู่ชุดหน้ากันครับ นี่ครับ ชุดหน้าของเราก็เป็นตะกร้อนะครับ ลูกปัด ก็วิ่งลูกหมุนเบอร์แปดนะครับ ตัวเบ็ดประมาณเบอร์สี่ครับ เบ็ดของยามาฮุกนะครับ สีน้ำเงิน ชิงยาวมัน สิบถึงสิบห้า เซนครับ มาเอาใจช่วยรับรับชมผลงานกันนะครับเดี๋ยวดูครับบรรยากาศยามเช้า นี่ ใกล้เวลาเจ็ดโมงแล้วครับ นะนะหลายๆท่านก็เตรียมตัวพร้อมนะครับ บางท่านกำลัง ทยอยมานะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อไฮเกรดนะครับ ผสมลำ อ่ะเดี๋ยวเอาใจช่วยกันลุย
กล้องมาตั้งใกล้ๆกัน ขายยัง ลุยครับ
เราใช้ไฮเกรดนะครับ เป็นตัว รวมกลุ่มปลาครับ แล้วก็ส่วน ตัวดวงเบ็ดนะครับ เราเกี่ยวกุ้งครับ สองชิ้นครับ
ป่านี่
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ที่คุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นึกว่ามาขี่เรือจองไว้ให้ตรงนั้นนะมา เอาเลยปลากำลังเดือด เอาของออกเขาเลย เอาของออกไว้ที่ไอ้น้าเขาหน่อย
อันไหน
นั่นไงรถ เบ็ดขาดแล้วว่าใครปลูกวะ เบ็ดขาดแล้วใครปลูกวะ โทษนะครับ ไม่จะเกี่ยว แตกน่าตายโอสายมันเบาอ่ะปลามันจะทำให้ทำให้ปลาดึงสายออกไปไม่ได้แล้วยิ่งหนักมันยิ่งแบบพอมันตึงปั๊บปล่อย แล้ว สาเหตุที่เราวัดไม่ติดอ่ะเราไปวัดตอนมันปล่อยอ่ะ พอมันกำลังดึงออกก็วัดเลย โอ้โห อืม งานนี้นะ แต่ก็วิ่งอ่ะพอเราตีลงไปเราต้องสั่นเอ็น กลับมาให้มันตึง ให้ตึงเพื่อที่จะให้ตะกร้อไปอยู่ใกล้ๆกับตัวเบ็ด แล้วเบ็ดมันก็จะคลายออกข้างนอกนะ ไม่ทัน โอ้ย เอาปลายลง เอาปลายพันลงต่ำให้เหมือนประมาณนะเอ้ยอุ้ย แรงไปหน่อย เดี๋ยวจะลอง เราจะลองตัดกันเดียว
ใครว่างมานะครับ ที่ว่างเยอะครับที่นั่งไม่มีครับตอนนี้มีแต่ที่นอนนั่นเนี่ย <laughs> ตรงโล่งเลย
โดนแล้ว
นี่ครับโอ้โหเอา
นี่ครับไฟป่า
นี่ฮะนี่ดูอาคารของเรา ใสสวยครับนี่มาอีกแล้วนี่ข้างๆ ชอบกินกุ้งครับไม่รู้เป็นไรครับปลาที่บ่อนี้ เอานัดวัดอีกแล้วครับโอ้โหบันเทิง โอ้โหนะวัดโหดมากครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้เลย
เอาละครับ เด่นเด่นดังกว่านี้คนอื่นเขา
ผสมน้ำอย่างเดียว
แต่เน้นกินอะไรนะครับ
ผสมน้ำอย่างเดียว
ครับถ้าถ้าเราไปตกตามไอ้เนี่ยผมเคยเอา เอา ใส่ลำเทสแล้วครับก็ก็กินดีเหมือนกันครับ ใส่ก็สองต่อหนึ่งครับ ผมว่าเดี๋ยวจะวางว่างๆไปลองไอ้หางท้องบ้างเนี่ยนะ
ลงเลย
มันไม่ค่อยมีเวลาครับเพราะว่าผมทำงานโรงงานนะครับ ถ้าไปมันต้องลา
อ๋อเหยื่อน้ำเนี่ยเหรอขอดูหน่อย
ว่า ได้ครับได้ ไอตัวถุงจะเป็นลำครับไอตัว
อ๋อ
อันนั้น อันนั้นจะเป็นไฮเกรดผสม ผสมไอ เขาเรียกอะไรนะ
ติดติดมันนู้นก็หรอ
ติดครับติดอยู่ครับ ผสมไอตัวเร่งกินอะนะ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้เหยื่อก็แพงทำไม่ค่อยได้กำไรนะ อาศัยมันได้ได้ทำมาแล้วเหยื่อหัวไอไอตัวหัวเชื้อมันขึ้นนะครับ
นี่ผมก็ นี่ของผมก็มาผสมผสมกันเลย
นี่ปลามารวมฝูงแล้วกินไม่เท่าไหร่ แรกๆของผมด้วยเลย
เผื่อผมจะผมเผื่อผมจะไปนี่ไงอาทิตย์หน้าผมจะไปนี่บ่อ อังกฤษอีกรอบนึง
อืม
เคยไปยัง
บ่อปลาเกต
อืม
ไปก็เคยไปแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ไปตกนะอยู่ในช่วงแบบไปเทส
อืม
เราก็ตะเวนไปบ่อนั้นบ่อนี้กินมั่งไม่กินมั่งทิ้งมั่งสมมั่ง ไปเรื่อย หมดไปเยอะอยู่นะ
บ่อปลาเค็มจะกินกับข้าว
เอาเอาเอาลองเหยื่อผมไปลองปลาเกตก็ได้ครับน่าจะพอได้ตัวอยู่
เดี๋ยวกลับก่อนแล้วค่อยซื้อ
นี่ไอ้
แล้วส่วนใหญ่ขายอยู่แถวไหนที่บ้านเหรอ
ชื่อชื่อน้าอะไรนะ น้าครับ น้าปฏิภาณป่ะ
ส่งร้านเหรอ
ใช่ครับ เราก็กอให้เอ็นมันตึงพอพอเอ็นมันเริ่มตึงปุ๊บเราก็ปล่อยให้มันหย่อนนิดนึง
ร้านอยู่ไหน ร้านสั่งได้ไก่หรือส่งนะ
ถ้าเอ็นมันตึงเลยอ่ะมันจะมันจะระแวง แต่เอ็นมันหย่อนพอเอ็นมันวิ่งออกปุ๊บวัดสวนเลย แต่จะวัดมันจังหวะมันปล่อยนะ ถ้าวัดจังหวะมันปล่อยมันเราต้องวัดสองเท่าอ่ะ
อ๋อฝั่งเขต
คือปลามันกินแล้วมันกินย้อน โอ้หลุด ก็นี่ครับเหยื่อ Nus Fishing ครับ ได้ผลครับกับบ่อปองพลรวมบ่อรวมพลคนหน้าดินนะครับ ขนาดหกร้อยกรัมห้าสิบบาทครับ ก็นี้เหยื่อไฮเกรดเหยื่อหลักนะครับก็ค่อยๆพรมครับค่อยๆผสม ค่อยๆนวดนะครับไม่ให้เหลวไปไม่ให้ ฝุ่นไปนะครับ นะครับ ไปครับ นะครับ ถ้าเหนียวเกินไปเวลามันอยู่ในน้ำมันจะไม่กระจายตัวนะครับจะไม่แตกแตกตัวยาก โอเคครับ ลุยต่อ นี่ครับ เข้าปากครับ มาดูครับ ไซส์ประมาณสี่ขีดห้าขีดครึ่งโลนะครับตัวนี้ โอ้โห
ถุงมือบ่
นี่ครับ เอาปากนะครับตัวเบ็ดยามาฮุกนะครับสีน้ำเงิน เบอร์หนึ่งเบอร์สี่นะครับ เต็มปากครับ นี่ครับชุดตะกร้อวิ่ง เดี๋ยวจะทำคลิปสั้นผูกคลิปชุดชุดตะกร้อวิ่งนะครับ ส่วนตัวตะกร้อใช้กระสายเมนเลยครับ โอเค
บ่อ รวมพลคนหน้าดินนะครับ เหยื่อ Nus Fishing เอาอยู่ครับ เดี๋ยวมารับชมผลงานตอน อ่าตอนจบทริปกันครับ เดี๋ยวเจอกัน ส่งผลงานเหยื่อ Nus Fishing ครับกับการตกตะกร้อวิ่งนะครับที่บ่อรวมพลคนหน้าดินคันละร้อยครับมาดู อ๋อ พอได้หายคันมือครับ